สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะจ๊ะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นกันนะจ๊ะ โอเค แจ้งนิดนึงค่ะ วันอาทิตย์วันพรุ่งนี้มีคิวว่างอยู่นะคะ ใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวกับลิสา ก็สามารถจองคิวทางพี่น้ำปาได้เลย แอด ไอ ดี ไลน์มาที่ อันนี้นะจ๊ะ แล้วก็อีกนิดนึง น้ำหอมนะคะ ใครที่สนใจอยากจะออเดอร์ หรืออยากจะลองเอาไปชงเอาไปใช้เอาไปฉีดดู ซึ่งแต่ละกลิ่นอะมันหอม มันหอมอยู่แล้ว แล้วแต่ว่ามันหอมกันคนละแบบอะไรเงี้ย ใครที่แบบสนใจอยากจะซื้อไปก็จัดการกันได้เลยนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี โอเคไหม มี มีควีนลม ควีนน้ำ ควีนดิน แล้วก็ควีนไฟ โอเคปะ อืม ง่วงนอนอะไม่รู้จะคุยอะไร ไหนดูสิ อ่า ฮะ อะไรนะ แป๊บนึง ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะมา The Fool วันนี้สาอัพคลิปดึก เพราะสาดูมิสแกรนอยู่นะคะ The Hermit <coughs> ดีใจกับภูเก็ตด้วย Queen of Swords ราชินีถือดาบ Nine of Swords อัศวินถือดาบ แล้วก็ Ten of Pentacles สิบเหรียญ โอเค สำหรับชาวธาตุไฟนะคะ คนที่คุณคุยนึกถึงเนี่ยจะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุดินมังกรพฤษภกัน อืม ภาวะตอนนี้มันเหมือนตัวเราเองก็ดูเหมือนเก็บเนื้อเก็บตัวนะ หรือว่าค่อนข้างจะอิสระกับการใช้ชีวิตพอสมควร บางทีตัวคุณนะค่อนข้างจะมีความจริงจังหรือว่า เหมือนเหมือนชัดเจนกับอารมณ์ มีความไม่ยอมคน ไม่ยอมใคร ไม่ยอมอะไรทั้งนั้น และมีความยืนหยัดกับความต้องการ ถ้าคนที่คุณพูดคุยหรือนึกถึงเนี่ย เขาไม่ได้ทำในสิ่งที่มันโอเค หรือว่า อืม คิดจะงัด หรืออะไรต่างๆเนี่ย คุณ คุณดูจะสู้อ่ะ มันเหมือนประมาณว่า คือบางทีตอนนี้นะ สภาพคุณอาจจะเป็นฟีลมาว่าอยู่กับตัวเอง แบบขุ่นๆ ตาขวางนิดๆ แต่ก็แบบอยาก แต่ก็ดูใช้ชีวิตกับตัวเองได้ดีอยู่ คืออยากทำอะไรก็ทำ หรือว่าบางทีอะ จริงๆแล้วอะ คุณอาจจะมีความตึงๆอะไรกับคนที่คุณนึกถึงอยู่นะ แล้วก็เก็บตัวเงียบอยู่กับตัวเอง แต่ในใจของคุณอะ มันก็อยากให้ความสัมพันธ์อะ มันมีการเริ่มต้นใหม่ในทิศทางที่ดีนะ คือ คือต่อให้คนคนนี้นะ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรอ หรือว่า เขาอาจจะทำพฤติกรรมอะไรที่มันดูแบบ เอาเรื่องเอาราวอยู่อะ แต่ตัวคุณก็ดูจะมีความต้องการเขานั่นแหละ แต่ที่เรานิ่งๆเงียบๆเนี่ย มันเหมือนเราอยากให้เขารู้ว่า เฮ้ยเราไม่โอเคนะก็แบบพฤติกรรมของแกแล้วแบบ แกก็ต้องทำตัวให้มันดีๆดีปะแกอย่ามางัดเราดีปะแกคิดจะเล่นอะไรกับเราเหรออะไรคือคือคือมันดูมีจุดยืนอะนะซึ่ง วัตถุประสงค์คุณก็คือต้องการเขาแหละแต่แบบว่าอยากให้เขาอยู่ คือไม่ไม่อยากยอมเขาอะก็เลยทำตัวนิ่งๆเงียบๆทั้งนั้นที่ใจก็อยากเริ่มต้นกับเขาอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วไงดีวะ คือใจอะคิดจะซีเรียสกับเขาแต่บางทีอีตัวคนเนี้ยแหละ มันดูกังงึกกังงิกมันดูแบบเล่นเล่นตัวหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เราก็จะจริงจังไงเราก็จะเอาเขาไงเออให้ดูดิ คนที่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูถึงช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นไงบ้าง Seven of Wands เจ็ดไม้เท้า Ten of Swords สิบดาบ The Hermit อือหือ Four Wands สี่ไม้เท้าแล้วก็ The Temperance จริงๆป่ะอาจจะมีเหตุให้แบบว่าขัดแย้งหรือหรือตึงๆกันจริงๆอ่ะไอ้นี่ก็หัวร้อนคุณคุณก็ไม่ยอมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันมีการกีดกันหรือว่า ดูตัดการติดต่อสื่อสารหรือมันมีการบล็อกอะไรกันไปซึ่งถามว่าคนคนนี้เจ็บปวดไหมสมมติว่ามันค่อนข้างจะเจ็บปวดเหมือนกันเขาก็เจ็บปวดที่เขาถูกกันเจ็บปวดที่ไม่ได้คุยเจ็บปวดที่ความสัมพันธ์นี้มันดูมันดูยากมันดูแบบเหมือนไม่ไว้ใจหรือมันมีความไฟอะไรกันอยู่คุณกับเขาอะ Hermit ทั้งคู่ แต่มันขึ้นความมั่นคงทั้งคู่มันตลกไหมคือแสดงว่าไอ้ความผูกพันหรือความที่รู้สึกดีต่อกันนะมันยังมีอยู่แต่สถานการณ์มันไม่โอเคมันก็เลยเป็น feel ประมาณว่าต่างคนต่างนิ่งแต่ใจยังคิดถึงกันอีตัวคนนี้ก็เช่นกันค่ะการที่เขาอยู่กับตัวเองเป็น Hermit โอเคเขาไม่ได้อยากให้คุณแบบเห็นอะไรเขาเยอะหรือแบบว่าเหมือนไม่ได้โพสอะไรไม่ได้ทำอะไรให้มันดูน่าสนใจอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วตัวเขาเองอยากที่จะมีการเหมือน เหมือนมีการปรับความเข้าใจหรืออยากให้ความสัมพันธ์นี้มันมีการ balance หรือว่าจริงๆแล้วนึกถึงความสุขที่ได้คุยกันนะคือถ้า เขาเรียกอะไรเขาก็ไม่อยากให้มันเกิดอะไรแบบนี้แต่พอมันเกิดแบบนี้ปุ๊บเขาก็เสียใจเหมือนกันที่ที่มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็โดนกันแล้วก็อะไรเงี้ยแบบไม่ไว้ใจแล้วหรืออะไรเงี้ยสิ่งที่เขาทำได้คือเขาอยู่กับตัวเองอ่ะ อืม มันเกิดเรื่องอะไรกันคะเนี่ยทำไมดูไม่ค่อยยอมกันเลยคือแบบว่า คุณก็ดูคุณก็ดูเอาเรื่องอยู่อะนะคะอืม ถ้าจะเริ่มต้นก็เริ่มต้นให้ดีอะเริ่มต้นเริ่มต้นในแบบที่ที่ชัดเจนคือแบบว่าจะมาเล่นๆจะมาเล่นไมเกมหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ว่ะคุยกับคุณไม่ได้แน่ๆหรือถ้าจะมาแบบว่า อยากให้ความสัมพันธ์นี้กลับไปเหมือนเดิมแต่ตัวเองไม่ปรับเปลี่ยนอะไรไม่ทำตัวให้ดีขึ้นหรือว่าไม่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมันมันดีหรือไม่เข้าใจอ่ะไม่ได้จริงๆนะไอ้สองว่าคุณเองก็ก็ดูจะไฟจริงๆอะ แต่สิ่งที่เราต้องการก็คือความมั่นคงหรือหรือหรือเราก็ผูกพันกับเขานะอืม แล้วมันจะยังไงวะ ก็คือต่างคนต่างอยู่ในถ้ำอะค่ะยังไม่พร้อมที่จะมาคุยเลยทั้งนั้นคือถ้าคุยกับคุณอะ ก็ก็ไฟอะ ซึ่งนี่แม่งก็ต้องนึกก่อนอะ อืม คนที่อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ สถานการณ์ความรักของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูช่วงเดือนเมษายน หกเจ็ดเป็นไง Five of Swords ห้าดาบ Ten of Wands สิบไม้เท้า โอ้โห Five of Pentacles ห้าเหรียญ Five of Wands ห้าไม้เท้า Three of Pentacles สามเหรียญ โถคุณเห็นป่ะดูจากสภาพไพ่แล้วเนี่ยมันจะไหวได้ยังไงอะ ห้าดาบก็มาสิบไม้เท้าก็มีแสดงว่าสถานการณ์เนี่ยดูไม่ได้มีการกระเตื้องหรอกค่ะแล้วก็บางทีตัวเราอะ โอเคสถานการณ์ถามว่าเจ็บก็เจ็บนะเหนื่อยก็เหนื่อย แต่พอมันไม่มีคนคนนี้มันก็ทำให้ชาวธาตุไฟอะจะมีความคิดถึงหรือนึกถึงหรือก็โหยหาเพราะอะไรมันก็ขาดแคลนไงจากที่แบบว่า เอ๊ะขาดแคลนอะไรหมายถึงว่าอืมขาดการติดต่อสื่อสารขาดการพูดคุยมันก็มีความแบบ ก็อยากอยากได้ความรักก็อยากได้แบบความอบอุ่นใจ ในการที่จะแบบกลับมาคุยกันดีๆอย่างเงี้ยแกก็ไม่อยากจะคุยกับฉันเลยเหรอคือคือมันก็ดูเรียกร้องทั้งที่ก็เจ็บแล้วก็เหนื่อยนะมันก็เลยแบบอ๋อยังไงวะคือถ้าดูแล้วเมษายนอะ มันก็อาจจะยังเป็นการห่างเหินอะไรออกมาที่ตัวเราเองก็ยังช้ำอ่ะมันมันก็เสียใจแล้วก็สถานการณ์ถามว่าเหงาไหมที่ถูกทอดทิ้งอะไรมามันก็มีความหนาวเหน็บเหงาคือคือ feel คุณอ่ะแม่งไม่ใช่ feel แบบเริงร่าปาจิงโกะหรอกเดือนเมษายนอ่ะมันก็จะเป็น feel แบบว่าเธอเหนื่อยเจ็บจังเลยแต่ก็สะสมกับตัวเองว่าหรือกูควรคุยกับเขาดีไหมหรือจะยังไงแต่ความสัมพันธ์เนี่ยมันยังเป็น feel ที่ มันยังดูยากอยู่อะค่ะการที่สิบไม้เท้าเนี่ยแสดงว่ามันดู มันก็เหมือนจะแบกไว้อะแต่แบกไว้แบบเหนื่อยๆแต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องยังไงแล้วอะก็แบบก็ก็มีความสับสนกับตัวเองแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นบางทีตัวเราก็รู้สึกว่า ทำไมอะในในเมื่อมันเกิดแบบเนี้ยอะกลับกลายเป็นเราต้องเป็นคนเข้าหาก่อนหรอกลับกลายเป็นเราที่จะต้องเป็นคนจัดการอะไรจริงๆหรอคือถ้าเจรจาก็ ก็ได้แต่บางทีคุณก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยอยากเจรจาว่าคุณก็เจ็บอย่างเงี้ยมันมันธาตุไฟ <laughs> ธาตุไฟเป็นอะไร ธาตุไฟเอาดีๆดิ มันดูแบบว่าหรือต่อให้เป็น feel ที่ว่าถ้าคุยกันนะ มันต้องมีเหตุหรือประเด็นให้ก่อเกิดความขัดแย้งขึ้นแน่นอนคือมันมันไม่ใช่การคุยเจรจาต่อรองที่ ที่โอเค ถ้าจะคุยกันเดือนเนี้ยก็ไม่ใช่ด้วยนะเพราะอะไร มันเหมือนแบบ ไอ้เหงาก็เหงานะแต่พอคุยปุ๊บแบบแม่งประเด็นก็เกิดมันก็เลยเป็นความเหนื่อยเหนื่อยเหงาเหงาอยู่แบบเศร้าๆอะไรของคุณในเดือนเมษาแม่งเป็นอย่างนี้เลย คนที่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนึกถึง สถานการณ์ความรักของเขาในช่วงเดือนเมษายน หกเจ็ดเป็นไง Four อ่ะพูดดี Four Pentacle สี่เหรียญ Ace of Pentacle หนึ่งเหรียญ Ace of Cup หนึ่งถ้วย Ten of Wands สิบไม้เท้าแล้วก็ The Fool พอกันเลยนะคะ feel อารมณ์ความรู้สึกของคุณและเขาอะค่ะ อืม มันเหมือนแบบว่านะ เหมือนต่างคนต่างนิ่งก็จริง แต่ก็ดูยังไม่ได้ปล่อยกันไป แต่ถ้าจะให้คุยอะไรกันนะตอนนี้แม่งก็ช้ำๆกันอยู่ และบางทีอาจจะก่อเกิดประเด็นอะไรกันมากขึ้น อีตัวนี้ก็เลยเป็น feel นิ่งอยู่เหมือนกัน สี่เหรียญก็ขึ้นถามว่าเขาจบจากคุณ หายไปจากคุณขนาดนั้นไหมก็ไม่ใช่ บางทีคนนี้ยังคงยึดติดหรือยังคงนึกถึงอะไรในตัวคุณอยู่ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการที่คิดที่อยากจะเริ่มต้นหรือทำอะไรสักอย่างจริงๆอะเขาอยากคุยกับคุณอยากเริ่มต้นนะเพราะเขาก็ยังรักคุณอยู่ แต่เขามองว่า สถานการณ์ตอนเนี้ย มันมันคงทำอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้ มันทำได้แค่เดินแล้วก็โอบอุ้มไปแบบเบาๆ ถ้าจะให้วิ่งไปหรือ action อะไรที่แบบรวดรวดแรงเอ่อรวดเร็วรุนแรงเนี่ย มันก็จะแบบว่าอาจจะทำให้ไม้เนี่ยหล่นไปได้ ความเป็น The Fool เกิดขึ้นนั่นแปลว่าเขาเขาจะเป็น feel ที่ว่า ไม่อยากให้ไม่อยากกดดันตัวเอง ไม่อยากเขาเรียกอะไรเขาก็เหนื่อยก็จริงอะแต่เขาก็ดูพยายามจะไม่อยากคิดอะไรมากไปกว่านี้ แต่ถามว่าความรู้สึกเขามีไหมมีความมีมุมของความคิดถึงไหมมีคิดถึงยังรู้สึกอยู่และยังไม่ได้ปล่อยไปไหน แต่ถ้ามันเป็น feeling ที่ มันยังคุยกันไม่ได้หรือคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วคุยกันไม่เข้าใจอ่ะ เขาปล่อยตามธรรมชาติก่อน เขาก็จะไม่ได้เร่งเร้าอะไรขนาดนั้น แต่เขาคิดถึงกันไหมคิดถึงเนี่ย คุณกับเขาเลยเป็น feel ที่แบบว่ามันเหมือนมันมันต่างคนต่างหนัก ต่างคนต่างต่างแบกรับไว้เพราะอะไร มัน มันไม่คุยกันตรงๆอ่ะ อืม อืมไพ่อยากบอกแนะนำอะไรชาวธาตุไฟนะ อืม The Strength The Emperor Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญ Unconditional Love ค่ะ Secret อ่า Freedom Helpful People Opportunity Ask for help from others ยากจังนะ ความสัมพันธ์ของคุณนะแม่งยาก ก็มันยากจริงๆอ่ะ เพราะว่า พอมันมีความแตกต่างกันระหว่างตัวคุณกับตัวเขาเนี่ย มันเป็น feel ที่แบบว่าคิดกันคนละมุมหรือว่าบางทีมันงัดอะไรกันอยู่ตลอดมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีคนดื้ออะมันมีคนเอาแต่ใจ มีคนอีโก้จัดแล้วก็ไม่ฟังอะไรใครเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคุณกับเขาต่อให้แตกต่างอะไรกันแค่ไหนเนี่ยมันมันก็ต้องมีความเหนื่อยแน่นอนเพราะว่ามันต่างคนต่างมุม และอีตัวคนใน Emperor เป็นชาวต่างชาติด้วยหรือเปล่า คือจริงๆอ่ะพฤติกรรมอะไรของเขาอะนะการที่เขานิ่งๆอะไรของคุณอะนะอ่ะคุณเลือกจะไม่คุยเขาก็จะไม่คุยเหมือนกัน character ของเขาดูมีความมั่นหน้ามั่นโหนกดูเป็นคนที่แบบเออไม่ก็ไม่ แต่จริงๆแล้วคนคนนี้มีความลับอะไรบางอย่างในใจของเขานั่นคือการที่เขาอ่ะอยากจะขอโอกาสในความสัมพันธ์นี้ อยากให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้สานความสัมพันธ์นะแต่บางทีอีโก้เขามันมันข่มไปซะทุกอย่าง มันมันครอบงำไปซะทุกอย่างทำให้คนคนนี้ ไม่แสดงออก ไม่แสดงความรู้สึกของตัวเองจริงๆ ให้คุณได้รับรู้ว่าเขาก็ยังต้องการคุณอยู่ ก็ดูก็กลายเป็นคนเล่นเนื้อเล่นตัว แล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย unconditional love มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมันไม่มันไม่มันไม่มีเงื่อนไขค่ะ คือถ้ามีปุ๊บแม่งก็ไปกันไม่รอด คือนี่ขนาดยังไม่ค่อยมีเลยแม่งก็ยังเหนื่อยแล้ว คือมันก็เลยแบบว่า โอ้ยมันต้องรักกันแบบว่า ทำชั่วแค่ไหนทำไม่ดียังไงกูโกรธมึงยังไงกูก็ให้อภัยมึงโอ้โอ้ไม่คิดมาก เออมึงไม่ต้องทำอะไรอย่างนู้นคือคือต้องไม่มีข้อจำกัดต้องไม่มีแบบว่า list มาว่ามึงอยากทำอย่างนั้นมึงอยากทำไม่ต้องเลยคือไม่ต้องปล่อยลอยปล่อยจอยมากๆกับอีตัวเนี้ยเพราะอะไรมัน มันมีเงื่อนไขไม่ได้ <laughs> แล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ เนี่ย จริงๆอะเขาดูอยากขอโอกาสแต่เขาเก๊กเขายังฟอร์มอยู่เขายังนิ่งเขายังไม่เขายังไม่ได้มีการ action อะไรแบบชัดเจน เพราะเขาก็กลัวว่าผลที่ได้รับตอบกลับมามันอาจจะไม่โอเคก็ได้เพราะว่าก็เหมือนก็รู้ตัวอยู่แหละคือมันมันไม่ใช่การมามาพูดง่ายๆแล้วเราจะรู้สึกโอเค แต่ถ้าคุณกับเขาสื่อสารกันในสัตว์เชื่อว่า คุณจะมีความแข็งขืนหรือความไม่ยอมหรือหรือต้องการให้เขาแสดงอะไรบางอย่างที่ที่อาจจะไปสะกิดอีโก้เขาบางอย่าง ซึ่งตรงนั้นแหละมันอาจจะทำให้แบบว่า เขาอาจจะคลายอีโก้ตรงนั้นมันได้หรือเปล่า เนี่ยคือความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย ทั้ง helpful people ทั้ง ask for help from other นั่นแปลว่า โอ้โห แม่งต้องมีแบบตนอื่นอะเข้ามาช่วยเหลือคือคุณกับเขาคุยกันไม่ได้ เดี๋ยวตบกัน เดี๋ยวก็งับกัน เดี๋ยวก็ ไม่โอเคแล้ว สร้างประเด็นอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเหมือนมีคนไกล่เกลี่ย มันต้องเหมือนมีคนแบบว่าดึงเข้ามา มันต้องเหมือนมีคนที่ให้คำปรึกษาว่า เออจริงมันยังไม่ต้องอย่างนั้นนะ มันจะต้องอย่างนี้ก่อนเนาะ เพราะถ้าคุณกับเขาคุยกันนะมันมีความวู่วาม มันมีความแบบเหมือน หืมเหตุการณ์แม่งจะไปไวแล้วมันอาจจะถล่มทลายมากกว่านี้ก็ได้นี่ เพราะมันมีความงัดอะ ดื้อ มีคนดื้อคนหนึ่งไม่รู้ใคร ดูความจากหนึ่งคุณสิคิดเอา ฉันกำลังเฝ้ามองคุณอยู่ไกลๆฉันแอบชื่นชมคุณอยู่นะ ฉันพยายามมามากแล้วถ้าคุณต้องการฉันในชีวิตก็บอกฉันด้วยละกัน ฉันทำเหมือนไม่สนใจอะแต่ลึกๆแล้วเรื่องนี้แทบฆ่าฉันเลยนะ ฉันเกลียดที่ฉันยังคงเฝ้าหวังโอเค เห็นไหมความฟอร์มจัดของเขา ความ เสียตัวไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ ความแบบรักนะแต่ไม่แหกปากพูดอะไรอย่างเงี้ยนี่คือเขาเลย อีโก้จากขั้นสุดเขาอยากจะบอก เขาอยากจะบอกคุณนะว่าเขาอะกำลังเฝ้ามองคุณอยู่ไกลๆสภาวะตอนนี้คุยกันมันก็งับกันเพราะฉะนั้นนะเขาจะอยู่ไกลๆอยู่ในที่ของเขาแล้วเฝ้ามองคุณอยู่ด้วยความที่ชื่นชมเพราะคนคนนี้รู้สึกกับคุณจริงๆคือมันเหมือนว่าว่าถ้าคุณเลือกที่จะนิ่งเขาเองจะนิ่งแต่เขาก็มีความชื่นชมที่ว่าเฮ้ยคุณเองก็นิ่งสุดเหมือนกันนะคุณเองก็มีความแน่วแน่หรือความตั้งมั่นอะไรบางอย่างที่ ที่แบบ เออมันมันก็ดูน่าสนใจแล้วเขาเองก็ก็ก็ไอที่บอกแอบชอบเขาเรียกอะไรว่าแอบชื่นชมนั่นแปลว่าเขาก็ยังรู้สึกชื่นชมในตัวคุณอยู่ไม่ว่าเหตุการณ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะเกิด อะไรที่มันบังบงอะไรกันไปอ่ะแต่เขาบอกเขาก็พยายามมามากแล้วนะคือถ้าคุณต้องการเขาในชีวิตอ่ะ ก็บอกเขาด้วยละกันนะคือบางทีสิ่งที่เขาทำอะไรกับคุณไปหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความความพยายามของเขามันเป็นแนวไหนแต่เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะเขาก็พยายามแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเท่าที่สื่อมาคือเหมือนจะนิ่งอย่างเดียวคือเหมือนความอีโก้ของเขามันทำให้มันกลายเป็นเรื่องยากไปซะทั้งหมดเขาก็เลยมองว่าเขาเขาดูยากบางทีเขาอาจจะคิดไปเองก็ได้นะคะนี่อาจจะจินตนาการเก่ง ดูไม่ทำหาอะไรเหมือนกันนะคะแต่บอกพยายามอืมแล้วก็บอกว่าที่เขาทำเหมือนไม่สนใจแต่ลึกๆแล้วเรื่องนี้แทบฆ่าเขาเลยนะนั่นแหละความห่างเหินอะไรกันไปเฝ้ามองอยู่ไกลก็คิดถึงแล้วยังไง แต่ก็ต้องทำตัวเย็นชาทำหน้าบ้าๆทำหน้าบอๆแล้วก็แบบว่าเออไม่ไม่รู้สึกรู้สาอะไรค่ะอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือแบบ มันก็แบบเรื่องนี้ก็ไม่โอเคมันก็แทบฆ่าเขาเหมือนกันแบบเฮ้ยแบบเฮ้ยการที่เราไม่ได้คุยกับเธอมันมันไม่ใช่ว่าเราจะไม่รู้สึกเรารู้สึกจริงๆนะแต่แบบว่าเราไม่กล้าคุยเลยกับเธอแล้วเราก็ไม่อยากให้เธอมองว่าเราดูอ่อนแอดูอ้อแอดูแบบเฮ้ยจะต้องมาคานเข่าแล้วแบบเรากลายเป็นอยู่ภายใต้เธอเราไม่ยอมหรอกนะอะไรเงี้ย แต่เขาก็เกลียดนะที่ที่ยังคงเฝ้าหวังเนี่ยเฝ้าหวังว่าจะได้มีโอกาสในความสัมพันธ์เฝ้าหวังว่าคุณนะเอ้ยจะเบาลงทางความรู้สึกเนาะเธอจะใจอ่อนนะอย่างเฮ้ยเธอจะเปลี่ยนจากถือดาบอะเธอมาถือถุยไว้ดิเธอมาถือถ้วยอะไรให้เราบ้างได้ปะคือเธอก็รู้ว่าดาบอะมันคมไงแล้วเธอจะแทงเราอะเราก็ตายนะแต่แบบถ้าเธอจะถือถ้วยแล้วน้ำสาดเออเราเรายังพอรับได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ความสัมพันธ์ นี่มันคือความสัมพันธ์คิงคองกับก็อดซิลล่าจริงๆไม่ได้ ไหวปะรักกันได้ยังไงก่อนหึไปรู้สึกอะไรกับเขาได้ยังไงกับอีกตัวดื้อตัวเนี้ยหึ ไปได้เป็นยังไง ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรท่าเอ้าไปราศีฉันไหนไปไหน แป๊บนึงนะทุกคน เอ้าไปไหนวะ ทุกคนอย่าลืมกดตะกร้า <laughs> ไม่มีตะกร้าเนาะอย่าลืมนะ น้ำหอมของ ALISA นะ อันเนี้ยจะเป็นหอมแบบ fresh fresh ร่าเริงเริงร่าปาจิงโกะอันนี้จะเป็นกลิ่นแบบหวานๆสไตล์คุณหนูคุณใจส่วนอันเนี้ยจะเป็น feel แบบสุขุมนุ่มลึกผู้ชายก็ใช้ได้นะกลิ่นแบบสุภาพมากคือแบบว่า ดูผู้ดีดูงานดีส่วนอันนี้ถ้าจะเซ็กซี่นี่ก็ใส่อันนี้ไปเลยจะเป็น feel แบบสาวแซ่บสาวใสแบบไม่ใสจริงๆอ่ะเก็บอะ ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรท่าอะไรสามร้อยสิบบาทนะสามร้อยสิบบาทส่งฟรีโอเคราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรท่าอะไรที่มีเกณฑ์อิทธิพลกับชาว ธาตุไฟมา พิจิกราศีมีนเจมีไนน์ราศีเมถุน water กรกฎมีนพิจิกแอร์เมถุนตุลกุมเนปจูนอู้ เมถุนตุลกุมแล้วก็กรกฎมีนพิจิกจ้ะ <coughs> โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและก็ติดตามนะคะยังไงฝากติดตามช่องนี้ไปด้วยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดกำลังใจสาด้วยการที่สู้ๆแต่งไงสาสาขอบคุณมากๆนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย